สวัสดีค่ะทุกคนคะ วันนี้นะคะ Kasira Farm จะมา พามาดูวิธีการแยกตัว จากเศษเบดดิ้งเก่าที่มีหินและดินปนด้วยนะคะ ก็คือ กะละมังพวกนี้นะคะที่อยู่ด้านบนนะคะ เป็นกะละมังที่เราร่อนออกมาแล้วก็ มีพวกเศษ ขี้วัวแข็งๆแบบนี้ที่น้องเดือนไม่สามารถกินได้ และเศษหิน เล็กๆที่มันติดมา มันมีอยู่รอบนึงค่ะที่ ขี้วัวที่เราซื้อมาเราเทลงไปเลยแล้วก็ ติดหินแล้วก็ดินเยอะมาก เราก็พยายามทำการคัดแยกมาโดยตลอดค่ะทุกคน แต่ตอนนี้ก็คือเหลือน้อยแล้ว น้อยมาก เหลือแต่แบบว่าก้อนเล็กๆ เราก็จะใช้วิธีการนี้ค่ะ เห็นกะละมังไหมคะ อันนี้ก็คือเราจะไม่วางติดกับพื้น ถ้าวางติดกับพื้นก็เหมือนการเลี้ยงไส้เดือนทั่วไปนะคะ น้องจะหนี จะมุดลงไปอยู่ที่พื้นนะคะ เราก็จะวางรอยแบบนี้ และกะละมังข้างล่างนี้เป็นเบดดิ้งใหม่ กะละมังข้างบนตรงนี้เป็น เศษเบดดิ้งเก่าและเศษหิน ที่ ติดมาแล้วก็เราต้องการคัดแยกค่ะ นี่นะคะทุกคน วิธีการเทคนิคก็คือเราจะซ้อนแบบนี้นะคะ ซ้อนแบบนี้แล้วเมื่อข้างบน อะกะละมังที่อยู่ข้างบนอะ มันแห้งใช่ไหมคะ คือไส้เดือนเขาต้องการความชื้น ในการหายใจ ถ้าเกิดว่าข้างบนอะมันแห้งมากๆเขาอยู่ไม่ได้อะเขาก็จะหาที่อยู่ใหม่ แล้วที่สำคัญเลยก็คือตรงไหนที่มีอาหารพร้อม อาหารดีอุดมสมบูรณ์ เขาก็เหมือนคนนี่แหละค่ะ เขาก็อยากจะไปอยู่ตรงนั้น ก็ให้เขาทำการย้ายถิ่นฐานเอง จากกะละมังบนลงไปอยู่กะละมังล่าง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะข้างล่าง ยกก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะแบบนี้ อันนี้คือเป็นเบดดิ้งใหม่นะคะ จะเห็นได้ว่ามีร่องรอยการถ่ายมูลของเขาแล้วนะคะ แสดงว่าน่าจะลงมาอยู่ได้สักพักนึงแล้วกะละมังนี้เราทำได้ประมาณน่าจะประมาณ2วัน เนี่ยค่ะที่เราทำแบบนี้ไว้อะ ทางฟาร์มของเรานะคะ เราจะไม่ได้คัดแยกเศษฟางอะไรพวกนี้ออกนะคะ คือเมื่อเวลาผ่านไปมันก็จะกลายเป็นอินทรีย์วัตถุที่ไส้เดือนสามารถ กินได้ค่ะ มันจะมีพวกที่มันเป็นก้านแข็งๆ ก้านแข็งๆก็คือถ้าเกิดว่าน้องเดือนกินไม่ได้อะเวลาที่เรานำมาร่อนอะตะแกรงร่อนของเราอะก็จะคัดแยก ลงไปรวมกับตัวค่ะ เนี่ยกรณีแบบแข็งๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนที่เราเก็บตัวเราเห็นนะ ถ้ามันแข็งเราก็จะเลือกออก นี่นะคะ แบบนี้ให้เขาย้ายที่อยู่เอง กะละมังล่างนี้ก็คือ แรกเริ่มเลยเราใส่แค่ bedding อย่างเดียวไม่มีตัวไส้เดือนนะคะทุกคน เห็นไหมคะ ตัวใหญ่แล้วนี่ ไส้เดือนเป็นสัตว์ที่แบบว่าสามารถตัวเขาใหญ่ได้แล้วก็เล็กได้ ไม่ใช่ว่าเหมือนสัตว์อื่นๆที่กินนานๆไปแล้วจะตัวอ้วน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  เขาก็คือช่วงไหนที่เขาไม่กินตัวเขาก็จะผอม ช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาที่อากาศเย็นมากๆแทบไม่ขยับตัวเลยค่ะ ตัวไส้เดือนที่เราร่อนออกมาจะเป็นแบบว่าตัวเล็กๆแบบเนี้ยเกือบทั้งหมดเลยค่ะทุกคน เนี่ยแต่พอเราเปลี่ยน bedding อะเขาก็กลับมาอ้วนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ ถามว่าทำไมถึงต้องเอาเศษหินอะแยกออก เพราะว่าเวลาที่ถ้าเราไม่พยายามกำจัดออกเลยอะแล้วมันสะสมเยอะๆ เวลาที่เราร่อนผ่านตะแกรงอะผ่านเครื่องร่อนของเราอะค่ะ มันก็จะแบบว่าไปโดนตัวไส้เดือน ทำให้ไส้เดือนอะบอบช้ำ เวลาที่เราเปลี่ยน bedding ใหม่โอกาสในการตายของน้องก็จะสูงนะคะ เราก็เลยทำวิธีการแยกไม่ให้มีหิน หรือว่าดิน เศษดินก้อนดำๆอะค่ะทุกคน หรือว่าขี้วัวเก่าๆก้อนดำๆเราก็แยกออก อันนี้ก็คือเนี่ย อันนี้มันจะนิ่มนะคะ เป็น bedding ใหม่ เนี่ยค่ะ แบบนี้ นี่ เป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ เนี่ยค่ะทุกคน น้องก็จะมุดไปหาที่อยู่ใหม่ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ มีตัวแมลงมาเขาอยู่ด้วย นี่ค่ะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาลงมาอยู่เยอะๆแบบนี้ใช่ไหมคะ คือถ้าเรามาดูแล้วอะเริ่มมีตัวไส้เดือนเยอะอะเราก็ต้องเติม bedding ขึ้นไปอีก ถ้ามันยังแยกไม่หมดนะคะ เราก็เติมขึ้นไปแล้วก็วาง ถ้าเกิดมันแน่นเกินไปเขาก็ไม่อยู่ค่ะ ไส้เดือนไม่ชอบอยู่ในที่แออัดนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างบนก็เหลือตัวน้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำพวกนี้ไปใส่ต้นไม้ค่ะ ไปใส่ต้นไม้แล้วก็คือถ้าเกิดแบบว่าเป็นไส้เดือนตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย บางทีเราก็อาจจะนั่งแยกออก คือให้มันเหลือน้อยที่สุดอะ เนี่ยค่ะ เราอาจจะแยกออกแต่บางทีเราก็ไม่แยกค่ะ ก็เอาไปเทโคนต้นไม้ทั้งแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ข้างบนไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะ ปล่อยให้แห้งเลย ให้เขาย้ายลงไปอยู่ข้างล่าง ถ้าเกิดว่าข้างบนยังเปียกอยู่อะ เขาก็อาจจะยังอยู่เบดดิ้งเดิมนะคะ นี่ค่ะทุกคนดูสิคะ เห็นไหมคะ นี่เป็น AF เนี่ยเต็มเลย นี่ จะบอกว่าตอนแรกอะตัวเล็กมาก <laughs> เริ่มอ้วนละ เริ่มอ้วนละ นี่ค่ะ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูอีกวิธีการหนึ่งนะคะ ในการแยกตัว นี่แบบนี้นะคะทุกคนค่ะ ไปค่ะ ไปดูอีกวิธีหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งวิธีการในการแยกตัวนะคะ ก็คือทีแรกเราเตรียม bedding ไว้ไม่พอใช่ไหมคะ เราก็ใส่ตัวไปในนี้เยอะมากเลย แล้วเมื่อเราต้องการตัวของน้องอ่ะ เราก็จะใช้ bedding ใหม่ที่หอมๆกว่า bedding เก่าเนี่ยแหละค่ะ เอามาเป็นตัวล่อให้น้องขึ้นมา นี่ทุกคนดู เห็นไหมคะ เขาก็จะเข้ามาอยู่ในตะกร้าที่เราเอามา ให้เขากินนี่แหละค่ะ นี่ อีกวิธีการหนึ่งก็ เทคนิค ไม่ใช่วิธีการ อีกเทคนิคหนึ่งก็คือ เราจะปล่อยให้หน้า bedding เก่าเนี่ยค่ะ แห้ง แล้วเราก็จะรดน้ำตรงนี้ให้ชุ่ม ให้กลิ่นหอมยั่วยวน นี่ ดู เห็นไหมคะ เราก็จะได้ตัวไส้เดือน แทนแทนแทน นี่ค่ะ เราใช้วิธีการนี้แยกตัวของไส้เดือน เอาไปใส่ bedding ใหม่ในกรณีที่ bedding เก่าน้องกินหมดแล้ว เป็นมูลไส้เดือนทั้งกะละมังแล้ว แต่ยังชื้นอยู่ เราไม่สามารถแยกตัวได้ เราก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการของฟาร์มเราที่เราทำนะคะ เราอยากแชร์ประสบการณ์ให้กับผู้ที่สนใจ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยหรือมีคำถามก็ทักเข้ามาถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เราไม่ได้เก่ง แต่ก็คือเราอยากแชร์วิธีการของเราให้เป็นประโยชน์กับผู้อื่นด้วยนะคะ เรา เราลองทำมาหลายวิธีแล้วก็คือใช้ทั้งผ้ามุ้ง ใช้ผ้ามุ้งก็เคยใช้ เป็นแบ่งกอง2กองก็เคยแต่วิธีนี้เป็นวิธีที่ สะดวกสำหรับ ทางฟาร์มของเรามากที่สุดเราก็เลยเลือกใช้วิธีนี้ค่ะเห็นไหมคะ เรามาดูกันนี่ เนี่ยค่ะ น้องก็จะมาอยู่แล้วเราก็จะยกอันเนี้ยค่ะไปเทใส่กะละมัง เบดดิ้งใหม่เห็นตัวข้างล่างไหม นี่ค่ะ <laughs> เป็นวิธีการ แบ่งตัวนะคะ นี่ค่ะ แอบดูแอบดู ปึ๊บ เห็นไหมอะ นี่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ